เอา มาแล้ว ตอนนี้กี่คันแล้วนี่ แต่เขาบอกว่าเมื่อเที่ยงนี่ 12 คันนะพี่น้อง เต็มระบบเลย คันนี้น่าจะรถเถ้าแก่นะนี่ ใช่ไหม <laughs> แฝดสาม 2 นิ้วครึ่งครับ 195 ในตำนาน ใครขับเนี่ย ไม่แน่ใจนะ มองไม่เห็นดอกฟิล์มดำ <laughs> ฟิล์มดำหรือฟิล์มปลอด ข้างๆเป็นปลอดนะ ข้างหน้าแต่ข้างหน้าดำครับ นี่สีเขียวมีสองคันนะแอลรอนี่ คันหน้าเลดไปไหน ได้มาไหมวันนี้ อู้ฝั่งนู้นใครนี่ อู้รถหล่อเลยฝั่งนู้นนู่นครับ ยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน โอ้น่าจะเทถึงกี่วันนี่ น่าจะมีพรุ่งนี้อีกนะ น่าจะใช่ โอ้ เหล็กตรงกันฝุ่นหักหมดแล้ว ตอนนี้ห้าหก หกคันแล้ว ข้างหน้า รวมกับโซนนี้ก็เป็นเจ็ดเนาะโซนนี้ยังไม่มา น่าจะไปเอาอีกเที่ยวหรือเปล่า อันนี้ชมพูบานเย็น แอบหล่อ โอ้ อันนี้แฝดอะไรนี่ แฝดสอง 3.5 หรือว่า 4 นี่ เหมือน ดูไปเหมือน 3.5 หรือ 4 ก็ดูไม่ออก 4 แล้วเนาะ ไม่ลั่นหรอกว่าไม่มีหนืด รถใครเนี่ย ใช่รถเสี่ยก๊อฟไหมนี่ น่าจะใช่นะ สติกเกอร์ด้านลู่ลม เขียนบอกว่าแอบหล่อ ไม่น่าจะธรรมดาหรอก <laughs> นายจอมพระก็ว่าเขาเลย แต่เบอร์ 1มาไหนเนี่ยเบอร์ 1คันเขียวนะเบอร์ 1อันนี้วนเลทเต็มครับ ออกจากหม้อพัก แต่ด้านหน้าน่าจะเป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กครับด้านหน้า นี่คันนี้ ตอนนี้จอดแล้วห้านะพี่น้อง ห้าหรือหกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จอดแล้วห้าครับ บางคันกลับบ้านวะหรือยังไง เอาเดี๋ยวเราต่อไปครับคันต่อไป มาแล้ว โอ้ เขาว่าอัศวินสีม่วงหมด เอ้ย สำเร็ง โอ้ ว่าคือเนอะว่าคือเนอะรถหล่อ <laughs> น่าจะเป็นคันสุดท้ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะพี่น้อง ของแท้นั่นนี่ เกือบหล่อครับพี่น้อง อย่าไปหาติดลมด้วย หอนจัดหอนจัดโดมินิกาอยู่ไหนเอามาหอนโชว์กันหน่อยสิใครหอนกว่ากัน หรือว่ายังไม่ได้ถอดคอกหรือเปล่า โดมินิกานี่ อันนี้รถพี่เลิฟครับ พี่เลิฟเกือบหล่อนะพี่น้องของแท้12 คันเขาอย่างนั้น ตอนเที่ยงแต่นี้ตอนเย็นแล้วไปไหนหมดไม่รู้ เดี๋ยวตอนขับมารวมตัวกันเดี๋ยวถ่ายดูนะพี่น้อง โอ้ สีเหมือนกัน มองก๋วยเตี๋ยวสีใบเหมือนกันครับเหมือนเจ้าโดมินิก้าเลย แต่นี่น่าจะหอนยาวนะนี่ โอ้ หาอะไรขั้นเวลานี่ เนี่ยก็จัดมาชุดใหญ่นะพี่น้องฝั่งนู้น เป็นกระติกเลยครับ ชุดใหญ่มาก มือหลับดงเจอนี่ แล้วคันไหนคันหน้าเลสีเขียวนะรอคันหน้าเลสีเขียวนี่ ไม่รู้ว่าแกกลับบ้านหรือยังนะเดี๋ยวรอดูครับ คันต่อไป เอา ชินจังก็มาครับงานนี้ กับพริบไฟให้สัญญาณแล้ว <laughs> มีอะไรโชว์ไหม ไม่มีดอกรถนั่นนี่ โอ้ชินจังคือเสียงเงียบแท้ นิ่มนวลนิ่มนวล โอ้ชินจังมาฝั่งนี้นะ ไม่ได้ขากล้องมาครับจะสั่นๆนิดนึงนะ มือสั่นครับ อยากเห็นต้องขอปีนเนินอยู่ว่าจะเป็นยังไง การ control คันเร่งจะเป็นยังไงนะคันนี้ แต่ว่ายังไม่เคยได้เห็นเห็นแต่วิ่งทางเรียบครับ โอมไฮนี่ เทตรงไหนเนี่ย กี่คันแล้วนี่ โอ้ นับไม่ถ้วน นับไม่ถูกแล้ว นี่กำลังสวยครับ แต่งขนาดนี้นะพี่น้อง ไฟสองแถวด้านหน้า ไม่ต้องเยอะครับ แค่บังฝุ่นนี่ก็หล่อแล้วครับพี่น้อง รถดั้มนะ สำหรับแนวทางสำหรับส่วนตัวผมนะพี่น้อง นี่ครับ ชินจัง ทำไมเขาถึงชื่อว่าชินจังนั่นแหละ อยู่หน้าจงอาง ใต้ดำก็เป็นสีดำล้วนครับ อันนี้น่าจะเป็น J4 นะพี่น้อง JO84 ครับ ลายก็สวยอยู่ครับ สังสรรค์เล็กๆ น้อยๆ อ่ะ เดี๋ยวดูคันต่อไปครับพี่น้อง นี่แหละที่รอคอย <laughs> บายบายเนอะ บายบายเนอะ น่ะแพงแล้ว จีนานะตู้ โอ้ โอ้ แกจะจัดช็อตเด็ดมาดิ แกจะเอาแบบไหน นี่แหละครับ ต้นตำรับแอบหล่อของแท้ โอ้ ไม่ได้ถ่ายนะรถเขาดอก ถอยตูดให้เฉยๆ <laughs> โอ้ แกอ่านเกมออกแล้วนี่ แกเอามาใส่ไอ้หลุมควายนี่เลย จ่าเรืองดั้มซิ่งครับพี่น้อง คันนี้ของแท้ ไม่ได้โม้หรอก ปลายบุบแล้วนั่น ไปเปลี่ยนใหม่หน่อย เพราะเสียงข้างๆ นาวๆ เนอะ โอ้ ดูไม่ออกหรอกคันไหนคันสุดท้าย <laughs> เขาแค่บอกว่ามี 12 คัน แต่ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ นี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ดบ่ ยกดั้มไว้กี่คันเนี่ย โอ้ ไปไหนลึกแท้ นี่ให้ดูภาพบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็จอดแล้วครับพี่น้อง เย็นแล้วครับ ส่วนบางท่านก็กลับบ้านนะ ไม่ได้อยู่ครับ อันนี้ก็เวลาถอนนะพี่น้อง <laughs> ถอนเนอะเฮ้ยวิ นี่รถเถ้าแก่ครับ แล้วก็มีพี่เลิฟ มีเสี่ยเกียรติครับ ไฮเทค เสี่ยพล ร็อกกี้ครับ อนุเสียลักษณ์ คันขาว เด็กกะ อันนี้รถหัวหน้าใหญ่ <laughs> หามุมถ่ายรูปหน่อยนะ พ่อไอ้หล่อๆ เนี่ย โอ้ ถ่ายเต็มไหม เต็มกล้องไหม เอาครับ เดี๋ยวเราก็จะเย็นๆ กัน <laughs> ก่อนกลับบ้าน ทานข้าว อาบน้ำนอน ก็เย็นๆ ก็จะนิดๆ หน่อยๆ ครับ อยู่สระหนองคูครับตอนนี้ อำเภอจอมพระหลังตลาดเลยครับพี่น้อง งานนี้น่าจะยังไม่เสร็จดอก น่าจะมีพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาติดตามให้รับชมเรื่อยๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หากมีตรงไหนอะไร มีช็อตอะไรเด็ดๆ จัดให้แน่นอนครับพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ